อยากได้สินค้าไปขายอะนะครับผมเห็นบาดเจ็บกันมาทั้งนั้นเลยครับบริษัทก็รวยเอารวยเอาครับ อัพธุรกิจของเราครับ เป้าหมายของเราคือทำให้สมาชิกรวยครับบริษัทไม่ต้องรวย บริษัทไม่จำเป็นต้องรวยบริษัทแค่อยู่ได้มีเงินแล้วที่จะมา maintenance มาพัฒนาบริษัทพัฒนาระบบ พอครับแต่สมาชิกต้องรวยครับเพราะถ้าสมาชิกไม่รวยสมาชิกจะไม่อยู่กับเราครับ ถ้าสมาชิกไม่ได้เงินครับเขาก็จะไม่อยู่กับเราครับเพราะหน้าที่ของบริษัทคือต้องทำให้สมาชิกได้เงินและต้องรวยครับเพราะถ้ารวยสมาชิกได้ตังค์สมาชิกถึงจะบอกต่อครับ ถ้าทำแล้วไม่ได้ตังค์ครับคุณจะกล้าไปบอกต่อใครไหมล่ะก็หน้าแห้งหน้าเหี่ยวไง เพราะหน้าที่บริษัทคือทำให้ทุกคนได้เงินนั่นคือ ภารกิจของเราครับสิ่งที่เราต้องทำเป้าหมายของเรา เพราะแผนการตลาด Top Up จึงออกแบบมาเพื่อให้สมาชิกได้เงิน มากที่สุดสิ่งที่ผมออกพยายามออกมาพูดพูดเพื่อสมาชิกเอาเงินจากบริษัทจากแผนการตลาดไปให้ได้มากที่สุด นั่นคือสิ่งที่บริษัททำ แต่แผน binary ของเราครับมันสุดยอดกว่าครับ กว่านั้นอีก นะครับมันสุดยอดกว่านั้นอีกครับ นะครับ เพราะว่าเราเป็นแผนการตลาด binary ที่สามารถสร้าง passive ได้ด้วย สร้าง passive ได้ด้วย เพราะหลายคนบอกว่ามันต้องมีคนใหม่ตลอดเวลาใช่ไหมมันถึงจะมีรายได้ข้อสองเนี่ยถ้าไม่มีคนใหม่เกิดขึ้นไม่มีไม่แบบเปล่าครับก็ไอ้สองร้อยสิบสามบาทนั่นแหละ ค่าบริการรายเดือนรักษาสิทธิ์นั่นแหละสองร้อยสิบสามบาทอ่ะที่มันมีหนึ่งร้อยคะแนนนั่นแหละครับ มันคือการที่ทำให้คุณมีรายได้แบบ passive ในแผนโบนัสข้อสอง ถ้าคุณมี downline ซ้ายขวาเนี่ยครับ จริงไหมครับฝั่งละเท่าไหร่ยี่สิบห้าฝั่งละสองร้อยห้าสิบคน ซ้ายสองร้อยห้าสิบขวาสองร้อยห้าสิบ ทุกคนรักษาสิทธิ์ คนละร้อยคะแนนทุกเดือน เอาวันหนึ่งมีสองร้อยห้าสิบคน คุณได้แล้วครับวันละสองหมื่นวันละห้าพันจริงไหมครับ แล้วคุณดูครับวันนี้ซ้ายขวาคุณมีคนกี่คน บางคนนะครับ มีคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนแล้วอะครับ ทำยังไงคนทั้งหมื่นทั้งแสนคนที่มันอยู่ในฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันจะกระจายนะครับนะครับอยู่ในรอบแต่ละวันแต่ละวันที่มีการรักษาสิทธิ์อ่ะ มันการสร้างผลประโยชน์สูงสุดคือการที่คนนะครับซื้อสินค้า นะครับในวันและเวลาที่เหมาะสมครับ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด เหมือนคุณจะขายส่งอ่ะคุณต้องไปซื้อสินค้าที่หนึ่งล็อตมา คุณถึงได้ราคาส่งไง ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณบริหารจัดการตรงนี้นะครับ คุณจะมีคะแนนส่งเข้ามาวันละ สองหมื่นห้าพัน คะแนนทั้งซ้ายทั้งขวานั่นหมายว่าคุณได้ ห้าพัน บาทแล้วทุกวันนะครับ ถึงแม้จะไม่มีคนใหม่เกิดขึ้นเลยครับ คะแนนจากการรักษาสิทธิ์เนี่ยครับมันก็วิ่งขึ้นมาหาคุณแล้วครับ แล้วก็ในการรักษาสิทธิ์นะครับ มันก็เหมือนกับที่คุณใช้มือถือทุกทุกเดือนคุณต้องจ่ายเงินค่าบริการทุกเดือนไง คุณได้ใช้มือถือไง คนที่ไปเช่าเว็บไซต์ เอาเว็บไซต์มาใช้ในการทำธุรกิจคุณก็ต้องจ่ายค่าเช่าเว็บไซต์ทุกเดือน คุณไปขายก๋วยเตี๋ยวเช่าร้านก๋วยเตี๋ยว คุณก็ต้องจ่ายค่าร้านก๋วยเตี๋ยว เช่าร้านก๋วยเตี๋ยวทุกเดือนเหมือนกัน นั่นแหละครับคือการรักษาสิทธิ์ ในการที่คุณจะใช้ร้านใช้พื้นที่ตรงนั้นในการทำธุรกิจ แล้วของเรามันก็แบบเดียวกันแหละครับ ในการรักษาสิทธิ์ หรือคุณอยากที่จะรักษาสิทธิ์แล้วได้สินค้าครับพันห้าครับ เดี๋ยวจัดกาแฟให้เหมือนกัน จัดคอลลาเจนให้ได้ครับ